จินตนาการเรามันเป็นจินตนาการเชิงลบล่ะ พลังงานเรา frequency เรามันต่ำในเชิงลบล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนครับ คุณจะเห็นปรากฏการณ์ในทางลบ และมันคงไม่ดีสำหรับตัวคุณอย่างแน่นอน โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งใดก็แล้วแต่เหตุคำพูดเรื่องราวการกระทำที่มันอยู่ในเชิงลบทั้งหมด นะครับ คุณก็คิดเอาเองนะครับว่า ผลมันจะออกมาดีหรือไม่ดี แต่บางทีเราก็อาจจะมีข้อโต้แย้งในใจว่า เอ๊ะ บางคนนะเขาก็ทำในสิ่งที่ไม่ดี แต่ทำไมเขาได้ดี บางคนนะครับค้าของผิดกฎหมาย แต่ดันเสือกรวยนะครับ แล้วก็อยู่ดีกินดีนะครับ มีหน้ามีตาในสังคม อยู่อย่างสุขสบาย อะไรพวกนี้ คือจริงๆนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่า ธรรมชาติก็คือธรรมชาตินะครับ เขา คนไหนที่อยู่ในสภาวะแบบไหน ที่เขาคงสภาวะแบบไหน คือเขาแตะสภาวะแบบไหน ถึงแม้ว่านะครับ สภาวะแบบนั้นมันอาจจะทำให้เขา แตะในด้านที่เป็นบวกในทางกายภาพนะครับ ในทางกายภาพนะครับ แต่ผมเชื่ออยู่อย่างสุดใจว่าในทาง จิตวิญญาณเขาหรือโลกภายในของเขา ไม่มีทางได้เอื้อมถึงฟรีเควนซีที่สูงอย่างแน่นอน แน่นอนแล้วครับว่าเราไม่รู้ว่าจิตวิญญาณเขาจะเจ็บปวดขนาดไหนหรือบอบช้ำขนาดไหนเรามองไม่เห็นนะครับ เราเห็นแต่ภาพภายนอกว่านั่นคือ accessory เขานะครับ ที่เขาได้แตะได้จับหรือว่าได้จับต้องหรือได้ครอบครอง นั่นไม่ใช่คำตอบสุดท้าย